ใครหัวตีบหัวโตหัวเต็งอย่ารอขอเร่งเร็วไว ใครคิดออกคิดเร็วคิดได้กระบาลของใครมีดี
ขอเชิญนะคะ
คนแรกคนแรก
พบกับ talker ท่านแรกนะคะ มาจาก ทายไหมมาจาก บี ยู ไหน
ชัวร์ใช่ไหม
อุ้ยตาย ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
<laughs> ไม่เห็นเลยเป็นหูเป็นตา talker ท่านแรกค่ะ
ไม่เห็นเลย
พี่แป๊กนะคะ จาก บี ยู หนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ไง มันทนไม่ไหว ไม่ไหว ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
สวัสดีค่ะ แป๊กจาก บี ยู หนึ่ง ค่ะ ค่ะ มีใครในห้องนี้เคยบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ แป๊กเชื่อว่าต้องมีค่ะ บนให้ขายงานผ่าน บนให้ถูกหวย บนให้ลูกหายป่วย หรือบางคนก็บนค่ะ บนให้ตัวเองได้โบนัสเพิ่มหรือขึ้นเงินเดือน เจ้านายขึ้นเงินเดือน อันนี้แป๊กไม่แน่ใจว่าบนบนช่วยได้ไหม แต่พี่ตุ๊กน่าจะช่วยได้ค่ะ ค่ะ แป๊กก็เคยเหมือนกันค่ะ ประสบการณ์เรื่องบน แต่ไม่ได้บนด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเราต้องแก้บนโดยที่เราไม่ได้บน ชีวิตจะเป็นยังไงคะ อันนี้แป๊กต้องขอเล่าย้อนไปนิดนึงค่ะ ในสมัยที่แป๊กยังอยู่ในวัยมัธยมเปรี้ยวอมหวาน กระโปรงบานขาสั้น น้ำเต้าหู้กับครูระเบียบ ใครทันเรื่องไหนบ้างไหมคะ ไม่มีเงียบ <laughs> มันความผิดของฉันใช่ไหมคะ วันนั้นค่ะ เป็นวันสอบวันสุดท้ายที่แป๊กและเพื่อนๆทุกคนในห้อง เราบอกกันว่าถ้าเราสอบเสร็จเราจะไปดูหนังค่ะ ให้เดาค่ะ ตอนที่แป๊กเป็นวัยรุ่นมากๆ เราไปดูหนังเรื่องอะไรกัน ลองตายแล้วแป๊บ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ย้อนอีกนิดนึง ย้อนอีกนิดนึง นี่นะคะ เรื่องนี้ค่ะ ที่แป๊กกับเพื่อนไปดู กลิ้งไว้ก่อน พ่อสอนไว้ค่ะ ตอนนั้นพี่ม่อนกับพี่มอสกับพี่แท่งดังมาก ทุกคนเคยดูไหมคะเรื่องนี้ เคย อุ้ยมีคนร่วมสมัย แต่ส่วนมากทุกคนจะเงียบนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแป๊กเกิดเร็วไปใช่ไหมคะ ค่ะ นี่คือหนังที่แป๊กดูตอนวัยรุ่น เมื่อดูเสร็จค่ะ แป๊กออกจากโรงหนัง แยกย้ายกับเพื่อนกำลังจะกลับบ้าน ระหว่างที่แป๊กกำลังรอข้ามถนนนั้น ก็ได้ยินเสียงค่ะ มอเตอร์ไซค์แว้นมาค่ะ และแป๊กหันไปภาพที่เจอคือภาพนี้ สมัยก่อนมอเตอร์ไซค์ต่อให้แว้นแค่ไหนก็ได้แค่นี้นะคะ หน้าตาไม่ได้เก๋เหมือนมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ มอเตอร์ไซค์ก็พุ่งเข้ามาค่ะ พุ่งเข้ามา แล้วทันทีนั้น สิ่งที่แป๊กรู้สึกคือ ฟึบทุกอย่างดับมืดไปพร้อมๆกัน เหมือนทีวีโดนถอดปลั๊กไฟ เป็นยังไงล่ะคะ ก็สลบสิคะ ร่างของแป๊กค่ะ ถูกนำไปที่นี่ ห้องฉุกเฉิน วีวอวีวอวีวอที่เราได้ยิน อี อาร์ มันพูดว่าวีวอนะคะ อี อาร์ อี อาร์ อี อาร์ อย่างเดียวกันค่ะ ค่ะและระหว่างที่แป๊กกำลังอยู่ในห้องนี้นั้นสลบเหมือนไม่รู้ตัวจะฟื้นหรือไม่ฟื้นจะรอดหรือไม่รอด นี่ค่ะที่บ้านของแป๊ก อันประกอบไปด้วยแม่กับยาย ชีคิดว่าการรักษาทางการแพทย์อย่างเดียวคงช่วยชีวิตแป๊กไม่ได้ แม่กับยายเลยพึ่งสิ่งนี้ค่ะ บนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าถ้าแป๊กรอดตาย แป๊กฟื้นขึ้นมาใหม่แบบไม่พิการไม่เอ๋อ กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ แป๊กก็ต้องแก้บนค่ะทายค่ะแป๊กฟื้นไหมคะ ฟื้นสิคะไม่ฟื้นจะมายืนอยู่ตรงนี้เหรอคะค่ะแป๊กฟื้น แป๊กอยู่โรงพยาบาลแม่กับยายก็ค่อยๆเฉลยว่า ถ้าแป๊กฟื้นแล้วแป๊กหายดีแล้วแป๊กต้องบวชแก้บนค่ะ ในภาพของแป๊กตอนนั้น บวชชีสวยๆผมยาวแบบชีพราหมณ์กลัวอะไรล่ะคะไม่แคร์ค่ะและแป๊กก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจก็เตรียมตัวบวชค่ะ แต่แม่กับยายค่อยๆเฉลยว่าไม่ใช่นะจ๊ะลูกสิ่งที่ลูกต้องบวชคือบวชชีโกนหัวลูกต้องปลงผมทั้งหมด ไอ้ยะ ชีวิต ตอนนั้นนะคะคือแป๊กโกรธมากเต็มไปด้วยคำถามวันนี้อาจจะดูเหมือนไม่โกรธนะคะแต่ตอนนั้นโกรธมาก ทำไมฉันต้องบนเอ้ยทำไมต้องบนบนแล้วทำไมฉันต้องบวชทำไมต้องบวชชีโกนหัวที่สำคัญคือบนแล้วทำไมไม่บวชเอง โกรธจริงๆค่ะค่ะแล้วแล้วแป๊กก็ทะเลาะกันที่บ้านไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ ให้เดาค่ะว่าสุดท้ายแป๊กบวชไหมคะ บวชค่ะ ถ้าเป็นการบวชของ ผู้ชายเนี่ย เวลาปลงผมใช่ไหมคะภาพมันก็จะสวยๆน้ำค่อยๆไหลลงหน้าซึ้งๆบวชให้แม่ให้พ่อเกาะชายพระเหลือง แต่ของแป๊กไม่ใช่ค่ะเป็นผู้หญิง บวชมันจะอยู่ในสภาพนี้ค่ะ อันนี้สวยเซ็กซี่เกินแป๊กไปเยอะนะคะ <laughs> ค่ะในภาพจริงของแป๊กไม่ใช่อย่างนี้ค่ะภาพจริงของแป๊กคือตอนที่ผมยาวสลวยเนี่ยร่วงลงพื้นน้ำตาแป๊กก็ร่วงตามค่ะ ร้องไห้ค่ะ ทำไมกูต้องบวชวะ ค่ะแต่แล้วแป๊กก็ต้องบวช เรื่องดราม่าน้ำตาไหลของแป๊กไม่เคยจบในในเม็ดเดียวอะค่ะ แม่กับยายค่อยๆเฉลยไม่รู้เล่นละครหรือยังไงต้องทีละแก๊กทีละแก๊ก แม่กับยายเฉลยว่า หนูบวชวัดแรกแล้วลูกแต่มันยังไม่จบ ประเด็นคือตอนที่แม่กับยายบนนั้นต่างคนต่างบนในใจค่ะบนในใจแล้วไงล่ะคะ แม่บนให้แป๊กบวชวัดที่หนึ่งวัด A ยายบนให้แป๊กบวชวัด บี วัดที่สอง เออตกลงกันก่อนไหมอะความซวยตกอยู่ที่แป๊กค่ะ แป๊กต้องบวชสองวัด บวชวัดแรกเสร็จ ตึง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  เริ่มต้นใหม่ค่ะ บวชวัดที่สอง แต่ตอนนี้ไม่มีผมให้โกนแล้วนะคะ สรุปคือบวชวัดที่หนึ่งวัดที่สองจบไหมคะ ไม่จบค่ะ วัดที่บนให้ฉันบวชนั้น ไม่มีที่จำศีลให้ชี แล้วไงล่ะคะ แป๊กก็ต้องไปวัดที่สาม เพื่อจำศีลที่วัดที่สาม ปรากฏว่าในวันเดียว แป๊กกลายเป็นชีสามโบสถ์ค่ะ ชีวิตชีวิตของชี และแล้ว ก็เป็นวันที่อึดอัดใจอีกวันหนึ่งก็คือวันอยู่วัดวันแรกค่ะ เวลาเย็น เวลาเย็นเนี่ยพระกับชีจะมารวมกันที่ศาลาเพื่อทำวัดเย็น การทำวัดเย็นก็คือการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ชีแป๊กค่ะ เหนื่อยและหิวมาทั้งวัน นางหิวนะคะ นางไม่ได้กินอะไรมาเลยตั้งแต่เที่ยง นางเป็นเหน็บค่ะ นางไม่เคยไหว้พระค่ะ นางอยากจะหลับอยากจะโง่ นางโกรธมาก ในวินาทีนั้นนางบอกตัวเองค่ะทำไมฉันต้องทน นางก็เดินสะบัดผ้าถุงปลิวออกจากศาลาค่ะ ชีจะไม่ทนค่ะ ชีสะบัดเนี่ยท่ามกลางแม่ชีทั้งหลายที่นั่งข้างๆ กลางศาลาทุกคนมองด้วยความตกใจ แต่ชีไม่แคร์ ชีเดินออกไปแล้ว แต่สายตาสุดท้ายที่ชีเห็น แล้วทำให้กระทบใจชีมาก ก็คือสายตาของแม่ แม่ของชีมองมาด้วยความผิดหวังเสียใจ ลูกทำอย่างนี้ได้ยังไง งงใช่ไหมคะ แม่มาอยู่ในศาลาได้ยังไง แม่ดิฉันค่ะ บนให้ดิฉันบวช ด้วยคำถามท้าทายของดิฉันว่าบนแล้วทำไมไม่บวชเอง ด้วยความที่แม่รักและห่วงลูกค่ะ แม่ก็เลยบวชเป็นเพื่อน แล้วก็แสดงสปิริตว่าฉันบนฉันก็บวชนะยะ สรุปคือแม่กับลูกก็เลยอยู่วัดเดียวกัน แต่แยกโซนกันชัดเจนนะคะ ค่ะ ย้อนกลับมาถึงชีวิตแม่ชีอีกนิดนึง ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าแม่ชีคือใคร แม่ชีคือนักพรตในพุทธศาสนาค่ะ พุทธศาสนานิกายเถรวาท แม่ชีนี้นุ่งขาวห่มขาว หัวโล้น แล้วก็ถ้าพระสงฆ์เนี่ย ใครรู้ไหมพระสงฆ์มีศีลที่ต้องปฏิบัติกี่ข้อ เงียบเคยบวชกันไหมอะ เจ็ดข้อพระสงฆ์ อ๋อสองร้อยยี่สิบเจ็ดโบเคยบวชค่ะ ถูกต้องค่ะโบ อ๋อโอเคค่ะ แต่ถ้าแต่ถ้าแม่ชีเนี่ยศีลน้อยกว่านั้นเยอะค่ะ แม่ชีมีศีลแค่แปดข้อ แปดข้อที่มากกว่าศีลห้าขึ้นมาแค่สามข้อ เล่านิดนึงว่ามีอะไรบ้างที่มากกว่า ก็คือห้ามกินอาหารในยามวิกาลก็คือหลังเที่ยงห้ามกินอาหาร ต่อมาก็คือห้ามร้องรำทำเพลงเล่นดนตรี จะมาเต้นถอยดีกว่าแบบตะกี้ไม่ได้ แม่ชีต้อง behave ค่ะ ค่ะ แล้วก็ห้ามใช้เครื่องสำอางประทินผิว ห้ามรักสวยรักงามอะค่ะ แม่ชีต้องปลง ค่ะ ข้อสุดท้ายคือแม่ชีต้องนอน นอนพื้นราบ นอนบนพื้นแข็งๆ นอนบนเสื่อ นอนบนเตียงนุ่มๆไม่ได้ค่ะ นั่นคือชีวิตของแม่ชี ดูเหมือนง่ายๆนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยทำเนี่ย มันจะทำยากเหมือนกัน มันจะไม่อินค่ะ และแล้วนี่คือชีวิตของชีแป๊กค่ะ ที่อยู่ในวัด แต่ละวันต้องทำอะไรคะ นั่งสมาธิ นั่งสมาธิ ฉันจะยืนให้ตัวเองอยู่นิ่งๆบนเวทียังลำบากเลยฉันต้องนั่งสมาธิ ค่ะชีนั่งสมาธิไม่พอกิจวัตรที่ต้องทำอย่างเดินจงกรม โอ้ ซ้ายค่ะขวาก้าวรอบแล้วรอบเล่าอยู่อย่างเงี้ยค่ะแป๊กต้องเดินจงกรมอึดอัดค่ะแป๊กไม่ทำ และด้วยสัญชาตญาณความดื้อรั้นของชี อีกเหมือนกันค่ะในขณะที่ทุกคนนั่งสมาธิเดินจงกรมชีก็สะบัดตัวออกจากที่ที่เขาให้ทำอีกแล้วแอบไปนอนกลางวันเสมอเสมอค่ะ แต่ว่า โชคดีอย่างหนึ่งมันก็มีบางอย่างที่ทำให้เรากลายเป็นคนใฝ่ดี บวชชีทั้งทีนะคะ ก็คือที่นี่มีกฎค่ะ กฎว่า ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในวัดเนี่ยเราต้องสงบวาจา สงบวาจาคือเงียบปากไม่พูดกับใครที่วัดเนี่ยแป๊กไม่เคยได้อ้าปากเลยค่ะเวลาเดียวที่เราได้อ้าปากพูดก็คือเวลาสวดมนต์ เมื่อไม่ได้อ้าปากเราก็ได้สงบใจความงุนง่านพลุ้งพล่านฟุ้งซ่านทั้งหลายที่เคยมีมันหายไปหมด มันค่อยๆคุยกับตัวเองค่ะ คุยว่า ฉันมาบวชชี ถ้าฉันบวชชีแล้วฉันไม่ได้อะไรมาบวชทำไมวะ ถึงจะโกรธแม่แต่ฉันก็ต้องทำ ก็เลยท้าทายตัวเองค่ะ คิดว่ามาบวชแล้วลองลองพิสูจน์ความอดทนของตัวเองไหม ลองลองนั่งสมาธิ แล้วพลิกขาให้น้อยที่สุด นั่งโงกหลับให้น้อยที่สุดแล้วก็ไม่แอบไปหลับกลางวันอีกเลยค่ะสุดท้ายแป๊กก็ทำ ทำ มันเหมือนบรรลุอะค่ะแต่ยังไม่บรรลุนะคะเพราะแค่สิบวันแต่แป๊กก็ได้ทำตามนั้น จน ทำแล้วแป๊กก็รู้ว่าเวลาสิบวันที่เราบวชชีสิบวันเองนะคะที่พูดมาทั้งชีวิตเนี่ยสิบวัน มันเป็นการบวชที่ผ่านไปเร็วมาก มันผ่านไปเร็วมาก แล้วแป๊กก็ได้ออกจากวัดมาค่ะในสภาพนี้ค่ะ ในสภาพเป็นชีหัวโล้นเชื่อไหมคะว่ามันเป็นสภาพที่สบายตัวสบายใจที่สุดตั้งแต่เกิดมาเลย มันสบายข้างในแล้วมันก็สบายข้างนอก หัวโล้นไม่ต้องสระผมค่ะหรือสระก็เบาๆสองนาทีเสร็จผมไม่ต้องหวีค่ะผมยาวมาตลอดชีวิตอยู่ดีๆก็ไม่ต้องหวีผมซะงั้นค่ะ แต่ว่าอีกภาวะหนึ่งที่เกิดก็คือว่า แล้วฉันจะอยู่ในโลกนี้ได้ยังไง ฉันจะเจอคนอื่นได้ยังไงทั้งๆที่หัวล้าน ค่ะแต่ก็เลยต้องแก้ปัญหาฉันต้องมีชีวิตต่อให้ได้ โดยการลองวิกผมค่ะ ลองสารพัดทรง แต่ละทรง ขอโทษ ฉันลองมาแล้วนะจ๊ะ น่าเกลียดทุกทรงค่ะ ไม่มีทรงไหนที่จะใช้ได้ในชีวิตจริงของเรา เพราะว่าการที่เรามีวิกผมนั้นมันดูปลอมค่ะที่สำคัญมันร้อนมันเหม็นมันมีเหงื่อค่ะสุดท้ายแป๊กก็กระชากวิกทิ้ง ไม่ใช้ก็ได้วะจบด้วยการเป็นคนหัวผมหัวตั้งๆค่ะเป็นหัวน้ำแบบธรรมชาติ แล้วก็ใช้ชีวิตไปวันหนึ่งก็รู้ว่าไอการที่ผมมันโดนโกนไปแล้วงอกเนี่ยมันผ่านไปเร็วแป๊บเดียวผมก็ยาวเหมือนเดิม ไม่นานค่ะ ผมแป๊กก็งอกสวยๆทีนี้ก็มาถึงจุดที่มีคนถามแป๊กค่ะ ว่าแป๊กบวชแล้วได้อะไรได้เป็นนกพิราบไม่ใช่ค่ะแป๊กบวชสิ่งที่แป๊กได้แป๊กอาจจะไม่ได้กลายเป็นคนดี ไม่ได้กลายเป็นคนเข้าใจธรรมะหรือพุทธศาสนามากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่แป๊กได้คือได้เข้าใจตัวเองค่ะ แล้วก็นึกถึงคนอื่นมากขึ้น นึกถึงแม่นึกถึงยายนึกถึงที่บ้าน ค่ะก่อนบวชแป๊กเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมกูต้องโดนรถชนวะ ทำไมฉันแล้วทำไมต้องบนแล้วทำไมต้องบนให้ฉันบวชแล้วทำไมต้องบวชชีโกนหัว คำถามทำไมทำไมที่เคยเต็มไปหมดนั้นอยู่ดีๆมันก็หายไปโดยปริยาย ถามว่าทำไมมันหายไป เพราะว่าแป๊กก็ได้รู้ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราไม่ต้องเป็นต้องหาเหตุผลมันเพราะเหนือเหนือทุกสิ่งทุกอย่างเหนือความเชื่อความไม่เชื่อความต่อต้านความยอมหรือไม่ยอมบวชเนี่ยแป๊กรู้ว่าทั้งหมดน่ะมันมาจากความรัก ของแม่กับยายความรักของที่บ้านเรา ที่ทำให้เราบวชชี ค่ะเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมดีเสมอ ค่ะ แป๊กเชื่อถึงสิ่งนั้นค่ะ หลังจากที่แป๊กบวช ผ่านการบนผ่านการถูกรถชนผ่านต่างๆนานามา แป๊กก็รู้ว่า ไอ้สิ่งที่เราเกิดนั้นเราอาจจะหาเหตุผลมันไม่ได้แต่การที่เราได้ผ่านเรื่องเหล่านั้นมาได้มีชีวิตอยู่มาจนถึงวันนี้มาถึงวินาทีนี้แป๊กเชื่อว่ามันคือสิ่งที่ดีและเราต้องทำมันให้ดีที่สุด และต้องเป็นอย่างนี้ค่ะสำหรับทุกคนก็เหมือนกันแป๊กก็คิดว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมดีเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มาสัมภาษณ์สักนิดสวัสดีค่ะแม่
ธรรมะสวัสดี
วัด
ชี
ค่
แม่ชี
สวัสดีค่ะ
ะ
นี่วิกทรงอะไร
เออนี่ของจริงแล้วค่ะ
อันนี้ทรงลายอันนี้ของจริง
ของจริงแล้วค่ะ
นะคะ สรุปแล้วเหตุผลก็คือความรัก
ความรักสวยๆเหตุผลของแม่กับยายฉันโรแมนติกค่ะ
สวย ค่ะ
ถ้า
ถ้า
ต้องบวชชีครั้งแล้วได้โบนัสห้าเดือนจะบวชจะบนมาจะทำไหมจะทำไหม
ต้องถามใคร <laughs> พี่ตุ๊กคะได้ไหมคะ
เนี่ยค่ะอยู่อยู่ข้างหน้าเนี่ยแหละค่ะ
ถ้าพี่ตุ๊กให้แบบบวชค่ะ
พี่ตุ๊กพยักหน้าด้วย
ออกบนก่อน โอเคค่ะค่ะ ก็ก็คิดว่าไม่บวช ถ้าถามอีกทีไม่บวช
ค่ะ
แล้วก็เคยตกลงกับที่บ้านไว้แล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตฉัน ช่วยถามฉันก่อนนิดนึงว่าฉันพร้อมจะบวชอีกไหม ฉันไม่แล้วนะคะ
อย่างนี้อาจจะต้องเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นพินัยกรรมไว้ก่อน
ที่ไหนครับยังไม่ตาย
<laughs> เป็นพินัยกรรมไว้ก่อนนะคะ
เขาต้องเข้าฝันพี่แล้วนะอย่างนั้นน่ะคือถ้าเกิดว่าพี่สลบแล้วเขาต้องถามพี่ก่อน <laughs>
ว่า
พี่
เขาต้อง
บวชไหม
พี่โจ๊กอันนั้นน้องว่าก็หลอนไปนะคะพี่
แต่แต่ไม่ต้องเข้าฝันก็ได้ก็แค่นึกถึงใจกันนิดนึงนะ
ไม่ต้องเข้าฝันก็ได้นึกถึงใจกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ
พี่โจ๊กเคยบวชบวชบวชไหมคะ
เคยบวช
น้องว่าพี่เข้ากับสีขาวมากกว่าสีเหลือง
จริงพวกบวชสีขาว
อ๋อ
อ่า
อุ้ยตาย
โกนไหมคะ
จริงจริง
โกนไหมคะ
ไม่โกนไม่โกนถ้าโกนก็สีเหลืองดีกว่า
อ๋อ แล้วตอนนั้นมีความรู้สึกแบบแบบพี่แป๊กไหมรู้สึกเหนื่อยรำคาญรับไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
เหนื่อยรำคาญคือในช่วงสองสามวันแรกมันเหนื่อยรำคาญแต่ว่าด้วยความที่เราเราตั้งใจจะไปบวชเองนะฮะเรา
ค่ะ
เราเป็นคนดีมากที่อยากจะเข้าวัดเอง
เอาเอาใหม่ค่ะใส่เอาเอาใหม่เอาใหม่อ่ะหนึ่งสองสาม
เราเป็นคน เราเป็นคนดีมากที่อยากจะเข้าวัด
confirm ไหมคะน้องในฝ่าย confirm ไหมคะเรื่องนี้ โอเค มันมีผลกับอะไรบางอย่างใช่ไหม
มีผลต่อการประเมินงาน
<laughs> โอเค
โอเคยังไงขอบคุณพี่แป๊กมากนะคะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้พี่แป๊กอีกครั้งนะคะ
พี่แป๊กเดี๋ยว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 
พี่แป๊กคะพี่แป๊กคะ
ฉันไม่เคยฉันไม่เคยรู้ว่าแท็กทองนี่เขาจะเป็นพวงมาลัย
มี เขาเรียกว่า มาลัยน้ำ มาลัยน้ำใจ ไม่ใช่ของเราไม่ตาย
ฉันไม่เคยรู้มาก่อน
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วพี่ตุ๊กคะ
ฉันเกลียดบียูนี้
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กคะดูจากตรงนี้แล้วน่าจะงดเงินเดือนสักสี่เดือนได้ไหมคะ
ฉันเกลียดบียูนี้ฉันบอกไว้ก่อนเลย ไม่ใช่เป็นการประกวด เอ เอฟ
คุณเขาเขาไม่ได้มา
แม่ชีกลายเป็นลูกทุ่งไปแล้ว
เขาไม่ได้มาแค่ยี่สิบสามสิบเบาๆห้าสิบเขามีดอลลาร์ปลอมนะจ๊ะ
พี่ปลื้มค่ะ
เขามีดอลลาร์ปลอมนะจ๊ะ
บียูหนึ่ง ที่บันทึกเทปอยู่ขายเราจะขายบียูหนึ่งเทปของพี่แป๊ก
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ประเทศไทยต้องพึ่งกระบาลอยู่มานานเพราะกะบานใครอย่าเก็บไว้รวมใจช่วยกันแบก